สวัสดีแฟนๆทางช่องปาล์มสามบาทห้าบาทนะครับวันนี้จะพามาชมไฮไลท์ของเจ้าหนูมหัศจรรย์ครับเมสันกรีนวูดแห่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือที่บ้านเราเรียกว่าไอ้หนุ่มไม้เขียวนะครับที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงต้องบอกว่าซ้ายอหังการเหลือเกินนะครับไปดูประตูสวยๆจากเมสันกรีนวูดกันครับเริ่มที่เกมจากการเจอเอเวอร์ตันนะครับบอลจากแดเนียลเจมส์ไหลให้เมสันกรีนวูดซ้ายหน้าเขตโทษไม่เหลือครับแม่ซัดเสียบมุมผ่านมือจอร์แดนพิกฟอร์ดเข้าไปครับ ถ้าเป็นซ้ายข้างถนัดแบบนี้ก็ไอ้หนุ่มไม้เขียวไม่พลาดแน่นอนนะครับ เนี่ยครับผ่านเลตันเบนส์แล้วก็เยอรี่มีน่าครับลอดขาแล้วก็อู่บอลอาจจะไม่แรงมากแต่ว่าทิศทางดีมากครับผ่านมือจอร์แดนพิกฟอร์ดเข้าไปครับ นี่ครับสะใจเลยครับลูกชายครับเด็กปั้นของโอเลกุน่าโซชาอีกหนึ่งเกมครับเจอกับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนเลี้ยงเข้ามาในเขตโทษสับหนึ่งจังหวะแล้วซัดเลยครับ โอ้เกมรับของไบรตันถอยครับไม่ยอมเข้าหาครับ แล้วก็ปล่อยให้เมสันกรีนวูดมีพื้นที่แบบนี้ไม่เหลือนะครับ นี่ครับลุยส์ดังถอยแทะแทะแทะก็เรียบร้อยครับแล้วแถมไปบังแมทธิวไรอันด้วยนะครับ มีเดลสตีเฟนตามมาก็ไม่ทันครับแหมสับ สองสาม จังหวะพอได้หลงหน่อยครับแล้วยิงลอดขาเข้าไป ก็ยิงเสาแรกคล้ายๆเกมที่เจอเอเวอร์ตันเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ นี่ครับปรบมือให้ครับลูกชายลูกชายกับพ่อเองครับ ออกใต้ซะแล้วนี่ครับเกมที่เจอกับนอริชครับซ้ายอีกแล้วเข้าเสาแรกครับ โอ้ยิงผ่านผู้รักษาประตูที่เรียกว่าเนรคุณกับ บรรดาครูบาอาจารย์นะครับทิมครูครับเป็นไงฮะยิงไปก่อนเบาค่อยว่ากันนะครับโอ้ซ้ายของเมสันกรีนวูด มีรอยยิ้มเล็กน้อยนะครับโอ้เกมนั้นถล่มไป สี่ศูนย์ สังเกตได้เลยครับถ้าซ้ายข้างถนัดเมื่อไหร่นี่เข้าข้อปั๊บเป็นประตูครับ แต่ว่าเกมนี้ครับเจอแอสตันวิลล่าไม่ใช่ซ้ายแล้วครับคราวนี้เปลี่ยนบ้างบอลให้กับมาซิยาลมาซิยาลคืนไปกรีนวูดแล้วขวาหน้าเขตโทษซัดเรียบร้อยเลยครับ แม่ไปยืนประกบกันห่างครับ ขนาดเปเป้เรน่าประตูว่าเก่าๆยังไปไม่ทันครับคราวนี้เปลี่ยนจากซ้ายมาขวาบ้างก็ยังเฉียบขาดนะครับ นี่ครับเล่นกับทางอองโตนี่มาซิยาลครับแล้วมาซิยาลไหลคืนให้ขวามีพื้นที่เห็นได้ชัดเลยครับกรีนวูดนี่ถ้าปล่อยเขามีเวลาคิดสักโอ้ เสี้ยววินาทีนะครับหรือว่ามีเวลาให้เขาตั้งเรียกว่าตั้งเท้ารอแบบนี้นี่จะซ้ายจะขวาได้หมดอีกหนึ่งเกมครับเจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับ แล้วก็ชิ่งกับคนเดิมครับ มาซิยาล หนึ่งสอง กันแล้วมาซิยาลจ่ายทะลุเข้าช่องแล้วซัดเลยครับเหมือนเดิมครับเสาแรก ถ้าเป็นซ้ายนี่แกเลือกเสาแรกไว้ก่อนครับยิงหักข้อครับเมสันกรีนวูด เกมรับเวสต์แฮมเหมือนจะแน่นนะครับแหมยืนกันตรงนั้นอารอนเครสเวล แองเจโลออกบอนนาอิซาดิยอปสุดท้ายทะลุมาแบบนี้ครับยิงลอดขาดิยอป เข้าไปครับอีกหนึ่งเกมครับเจอกับนิวคาสเซิลครับนี่โชว์ต่อบอลครับคิดว่าตัวเองเป็นบาซ่าเรียบร้อยครับตั้งแต่จังหวะแรก แล้วก็ถอยเหรอครับถอยก็เรียบร้อยครับเจอลูกไฟเข้าไปครับ ลูกนี้นี่จริงๆนิวคาสเซิลถอยลงมาเล่นเกมรับกันได้ทันแล้วด้วยแต่ว่าซ้ายของกรีนวูดครับอู้ยิงแสกหน้าดูบาฟก้าเลยครับ อีกหนึ่งจุดเด่นของกรีนวูดเนี่ยนอกจากจะคมแล้วก็คือความแรงครับผมเป็นคนที่ยิงบอลได้แรงมากครับเนี่ยครับถ้าเข้าข้อเมื่อไหร่ครับ คานสนั่นครับนี่ครับเจอวัตฟอร์ดแม่จะต่อบอลเหมือนบาซ่าเมื่อสักครู่นี้ครับ โดนล็อกหลังหักอีกต่างหากครับบอลสวนกลับครับ แล้วก็ถอยแบบนี้ครับเนี่ยครับคืนมาแล้วซ้ายอีกแล้วครับโอ้กรีนวูด ทำชิ่ง หนึ่งสอง กับบูโน่ เฟอร์นันเดส แล้วถ้าปล่อยให้มีเวลาอย่างที่บอกไปครับไม่เหลือครับ ยิงผ่านมือเบนฟอสเตอร์เข้าไปยิงซ้ายข้างถนัดแบบนี้ด้วยนะครับนี่ครับไปถอยครับเรียบร้อยเลยครับ มาดูเกมที่เจอบอลมัดกันบ้างนะครับบอลจากบรูโน่ เฟอร์นันเดสครับให้กับเมสันกรีนวูดแล้วก็ซ้ายอีกแล้วครับโอ้โห มือแทบแตกนะครับ โอ้เป็นคนที่ต้องบอกว่าตีนหนักจริงๆนะครับเมสันกรีนวูดยิ่งถ้าเข้าซ้ายข้างถนัดเนี่ยเอียงนิดหน่อยก็แล้วซัดโอ้โหปลายมือเอาไม่อยู่ แล้วก็ยังอยู่ในเกมกับบอลมัดนั่นแหละครับกดสองเม็ดเลยนะครับ คราวนี้จากซ้ายเปลี่ยนมาขวาบ้างครับแหมความหนักอาจจะลดลงไปบ้างแต่ว่าก็ยังโหดเปิดหีบเหมือนเดิมนะครับเมสันกรีนวูด แล้วก็ยิงหักข้อครับแหมผ่านมือผู้รักษาประตูเข้าไปครับ มาดูในเกมกับเวสต์แฮมบ้างครับแหมจับบอลเหมือนจะล้นแล้วครับกลายเป็นไปแตะหลบอังเจโลออกบอลหน้าแล้วก็เข้าซ้ายข้างสนัดครับ เรียกว่าประตูที่เรามาให้ดูนี่ส่วนใหญ่เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเข้าซ้ายครับ เพราะฉะนั้นกองหลังนี่ต้องระวังซ้ายของกรีนวูดให้ดีนะครับนี่คือไฮไลท์ของเจ้าหนูมหัศจรรย์ครับเมสันกรีนวูดต้องดูว่าต่อไปในอนาคตทีมชาติอังกฤษเขาจะยึด เป็นตัวจริงของแมนยูแล้วก็ทีมชาติได้หรือเปล่านะครับเห็นฟอร์มแบบนี้แล้วคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ในใต้คอมเมนต์นี้ได้นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ